สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่สองตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรงาน Sustainability Expo สองพันยี่สิบห้า วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เขตคลองเตยกรุงเทพมหานครทอดพระเนตรงาน Sustainability Expo สองพันยี่สิบห้า ซึ่งองค์กรธุรกิจชั้นนำด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนระดับสากลของไทยร่วมกับหน่วยงานภาครัฐจัดขึ้นเพื่อสร้างความตระหนักรู้เรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืนเชื่อมโยงความร่วมมือทุกภาคส่วนและสนับสนุนการขับเคลื่อนประเทศไทยให้ก้าวสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติอย่างเป็นรูปธรรม งานในปีนี้จัดภายใต้แนวคิดพอเพียงยั่งยืนเพื่อโลก Sufficiency for Sustainability น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน มีโซนกิจกรรมที่น่าสนใจอาทิ เอส อี พี Inspiration แสดงผลงานและความสำเร็จขององค์กรที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ดำเนินงานและพัฒนาองค์กรเพื่อเป็นแรงบันดาลใจและแนวทางให้หน่วยงานอื่นๆรวมถึงประชาชนทั่วไปได้เห็นถึงคุณค่าและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตจริง เช่นมูลนิธิชัยพัฒนา ถ่ายทอดภารกิจสืบสานแนวพระราชดำริการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเน้นเรื่องความยั่งยืนซึ่งดำเนินงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ต่อเนื่องถึงปัจจุบันอาทิตึกถล่มที่จังหวัดนครราชสีมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สึนามิปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ดินถล่มที่จังหวัดอุตรดิตถ์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มหาอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมถึงการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในภาคอุตสาหกรรมผ่านการจัดทำมาตรฐานมอก เก้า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  ปัจจุบันมีผู้ประกอบการเข้าร่วมโครงการแล้ว หกสิบสาม บริษัทและสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปรแสดงนวัตกรรมนิทรรศการเคลื่อนที่ Mobile Unit รถเคลื่อนที่ Mobile Unit ช่วยขยายผลการพัฒนาให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้มากขึ้น Better Me นำเสนอเรื่องราวความก้าวหน้าทางการแพทย์เฉพาะบุคคล Personalized Medicine และการเรียนรู้ทุกช่วงวัยเพื่อก้าวสู่การสูงวัยอย่างมีความสุข Better Living ให้ความรู้เรื่องการปรับตัวเพื่อวางแผนเผชิญภัยธรรมชาติที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ Better Communication Better Community แสดงพลังของชุมชนซึ่งรากฐานสำคัญสร้างสังคมที่ดีและยั่งยืน Better World แสดงผลงานศิลปะร่วมสมัยทั้งงานจิตรกรรมประติมากรรมและสื่อผสมสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมและความท้าทายในสังคมปัจจุบันปลูกจิตสำนึกให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและร่วมมือกันขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงสู่โลกที่ดีและยั่งยืน เอส เอ็กซ์ Kids Zone พื้นที่เพื่อการเรียนรู้สร้างสรรค์และส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืนภายใต้แนวคิด Adaptation ปรับเปลี่ยนแปลงเพื่อโลกที่ดีขึ้น นอกจากนี้ยังมี เอส เอ็กซ์ Food Festival เป็นโซนจำหน่ายอาหารเพื่อสุขภาพกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า เอส เอส Marketplace โซนจำหน่ายสินค้าเพื่อการใช้ชีวิตยั่งยืนและ เอส เอ็กซ์ Repartment Store พื้นที่ส่งต่อสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วแต่มีประโยชน์และใช้งานได้ให้มีประโยชน์ ในงานยังมีมุมกิจกรรมถ่ายภาพฉายานิติกรเป็นอุทยานการ์ตูนเล่าเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญจิตรกรรมและการ์ตูนฝีพระหัตถ์มาจัดองค์ประกอบใหม่สร้างสรรค์เป็นฉากสำหรับถ่ายภาพในงาน Sustainability Expo สองพันยี่สิบห้า รายได้ทั้งหมดจากการถ่ายภาพที่ร้านฉายานิติกรในงานนี้จะขอพระราชทานทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเพื่อสมทบมูลนิธิชัยพัฒนาผู้สนใจสามารถเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆได้ไปจนถึงวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดลพบุรีและจังหวัดสุรินทร์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและบำรุงขวัญกำลังใจ วันนี้ณบ้านเลขที่ ห้าสิบทับหนึ่ง หมู่ ห้า ตำบลเขาพระงาม อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่ครอบครัวที่ประสบอัคคีภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและบำรุงขวัญกำลังใจโดยมีนายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ครอบครัวนายธนชาติดาวเรืองซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่ดังกล่าวมีสมาชิกอาศัยอยู่รวมกันสามคนลักษณะเป็นบ้านไม้สองชั้นประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับความเสียหายทั้งหลังไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บไม่มีผู้เสียชีวิตการได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทางนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดลพบุรีอาทิสำนักงานเหล่ากาชาดสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่ทำการปกครองอำเภอเมืองลพบุรีคณะกรรมการอิสลามจังหวัดลพบุรีหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดลพบุรีและเครือข่ายผู้นำท้องที่ท้องถิ่นได้มอบเงินและสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยด้วย วันนี้ณบ้านเลขที่ แปดสิบเจ็ด หมู่ หก ตำบลบ้านผือ อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและบำรุงขวัญกำลังใจมีนายประภาสศรีจันเวียงรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ครอบครัวนายเจริญหวังผลซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่ดังกล่าวประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับความเสียหายทั้งหลังไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บไม่มีผู้เสียชีวิตการได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านผือได้ดำเนินการสำรวจและตรวจสอบความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติตามอำนาจหน้าที่ต่อไป โดยมีหน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์อาทิสำนักงานเหล่ากาชาดชมรมแม่บ้านมหาดไทยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักงานพัฒนาชุมชนสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้มอบเงินและสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นเพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยด้วย มูลนิธิคุณพุ่มจัดสรรทุนการศึกษาพระราชทานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสนับสนุนการพัฒนาเด็กออทิสติกและเด็กพิการทุกประเภทในพื้นที่จังหวัดต่างๆ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ณ หอประชุมจังหวัดชุมพร บริเวณภายในศูนย์ราชการจังหวัดชุมพร นายเทียนชัยชูกิติวิบูลย์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธีทุนการศึกษาพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เบื้องหน้าพระรูปทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ให้แก่เด็กออทิสติก และเด็กพิการในพื้นที่จังหวัดชุมพรจำนวน หนึ่งร้อยห้า ทุน ทุนละ ห้าพัน บาท รวม ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ทั้งนี้ทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี มีพระดำริให้จัดตั้งมูลนิธิคุณพุ่มขึ้น เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงคุณพุ่มเจนเซ่น พระโอรส โดยพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นเงินทุนแรกเริ่มก่อตั้ง โดยมีพระดำรัสให้มูลนิธิจัดสรรทุนการศึกษาพระราชทานแก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการทุกประเภททั่วประเทศ เพื่อสงเคราะห์ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ครอบครัวของเด็กออทิสติกและเด็กพิการ ให้ครอบครัวและผู้ปกครองได้นำไปใช้ประโยชน์ให้ตรงกับความต้องการและตามความจำเป็นพิเศษเฉพาะบุคคลเพื่อให้ได้รับการพัฒนาศักยภาพทางกายทางความคิดสติปัญญาซึ่งจะช่วยให้เด็กและเยาวชนเหล่านั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีสามารถดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับคนปกติอย่างมีความสุขและช่วยเหลือพึ่งพาตนเองได้มากยิ่งขึ้นณศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาสองจังหวัดยะลา มีการจัดพิธีมอบทุนการศึกษาพระราชทานเบื้องหน้าพระรูปทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีให้แก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการในพื้นที่จังหวัดยะลาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายก้องสกุลจันทราชรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธี ทางนี้จังหวัดยะลาได้รับการจัดสรรทุนการศึกษาพระราชทานดังกล่าวจำนวน หนึ่งร้อยแปด ทุน ทุนละ ห้าพัน บาท รวม ห้าแสนสี่หมื่น บาท ครอบคลุมนักเรียนผู้พิการประเภทต่างๆ ประกอบด้วย บุคคลออทิสติก ห้าสิบหก คน บุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ยี่สิบเอ็ด คน บุคคลที่มีความบกพร่องทางการเห็น สอง คน บุคคลที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน หนึ่ง คน บุคคลพิการซ้ำซ้อน เก้า คนและบุคคลที่มีความบกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหว สิบเก้า คน สำหรับมูลนิธิคุณพุ่มได้รับการรับรองเป็นองค์กรการกุศลสาธารณประโยชน์ลำดับที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม มีวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมสนับสนุนดำเนินการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนให้เป็นคนเก่งคนดีมีคุณธรรมส่งเสริมสนับสนุนสงเคราะห์ผู้ที่มีความบกพร่องและมีความต้องการจำเป็นพิเศษดำเนินกิจกรรมในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดดำเนินกิจกรรมในการช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆดำเนินการเพื่อสาธารณประโยชน์หรือร่วมมือกับองค์กรการกุศลอื่นๆเพื่อสาธารณประโยชน์ณ หอประชุมศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุดรธานีนายราชันซุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาพระราชทานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เบื้องหน้าพระรูปทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีให้กับเด็กออทิสติกและเด็กพิการในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีจำนวน สองร้อยสามสิบสาม ทุนทุนละ ห้าพัน บาทรวม หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้เชิญพระดำรัสของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีไปกล่าวแก่ผู้เข้ารับทุนการศึกษาพระราชทานและผู้ปกครองด้วยพระองค์ทรงห่วงใยคุณภาพชีวิตของเด็กออทิสติกและเด็กพิการโดยเฉพาะอย่างยิ่งการได้รับการดูแลแบบบูรณาการจากครอบครัวผู้เชี่ยวชาญและชุมชนรวมถึงการมีทัศนคติเชิงบวกจากสังคมเพื่อให้สามารถพัฒนาศักยภาพตนเองได้อย่างเต็มที่และมีส่วนร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุขและความภาคภูมิใจ ขอให้ผู้ปกครองมีกำลังใจในการพัฒนาลูกหลานซึ่งหน่วยงานภาครัฐพร้อมให้ความช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนเด็กออทิสติกและเด็กพิการทุกประเภทได้มีโอกาสเข้าถึงระบบการศึกษาที่รัฐจัดให้โดยเฉพาะโรงเรียนปกติที่จัดการเรียนร่วมคือจัดให้คนพิการหรือมีความบกพร่องได้เรียนกับนักเรียนปกติซึ่งจังหวัดอุดรธานีมีโรงเรียนแกนนำจัดการเรียนร่วม เก้าสิบหก แห่งกระจายอยู่ในทุกอำเภอและยังมีหน่วยงานภาครัฐอีกหลายหน่วยงานที่พร้อมให้การช่วยเหลืออาทิเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีและสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรธานี จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมสินสวัสดีค่ะ